ครับ วันนี้พ่อไหวก็ก่อนกลับก็เลยมาแวะ ที่วัดพระแท่นนะครับ แท่น เป็นวัดที่ ใหญ่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านแดงนะครับบ้านแดงอำเภอพิบูลรัตน์นะครับ อำเภอพิบูลรัตน์ เป็นบ้านแดงนะฮะ แล้วก็ เป็น วัดใหญ่ครับเจดีย์ใหญ่นะ
ถ่ายก็เอาชอบรูปก็ได้เราก็พอใจค่าก่อนมานี่ฮะแต่สวย ยิ้มดูในกับมานี่กัน มองเห็นไหมเนาะ <laughs> พอพอดูด้วยแฟนออกไหมครับ
เดี๋ยวครับขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับ พ่อไหวมีแต่ใจครับมากราบไหว้นี่มีแต่ใจ มีแต่แรงศรัทธานะครับมาเนี่ย นี่
อันนี้วัดเดียวกันได้วัดเดียวกันได้ วัดเดียวกันได้ ถ้ามาใช้ใหญ่ของกับไปช่วงนี้ได้ น้ำมนต์ดีมาก เขามีขวดให้อยู่
ครับพ่อไหวก็มาที่วัดพระแท่นนะครับวัดพระแท่นนี่อยู่ที่ตำบลบ้านแดงนะครับตำบลบ้านแดงก็ พอดี จะกลับครับก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนขามานะครับว่าจะมาแวะ กราบไหว้พระที่วัดพระแท่นก็เลยขากลับก็เลยมาแวะนะครับ ก็ ไม่ได้ทำอะไรครับก็เข้ามากราบไหว้เฉยแต่ว่า มาโชคดีน้องคนหนึ่งเขามาเสี่ยงเสี่ยมซีนะครับเขาเสี่ยงเสี่ยมซีพ่อไหวก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับที่แรกอ่ะ ไม่ได้คิดอะไรก็เลยขอดูเขานะครับอ่า ก็ก็ตัวเลขที่เสี่ยงเสี่ยมซีนี่ก็ก็น่าน่า น่าเอาไป พิจารณานะครับเพราะว่าพ่อไหวก็เห็นว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะครับเป็นเลขที่สวยแล้วก็ อ่าน่าเล่นนะครับน่าเล่นฮะอ่าเดี๋ยวพ่อไหวกราบไหว้เสร็จแล้วพ่อไหวจะพาไปดูนะครับกับน้องเขานะครับ อ่า ขอขอดูกับน้องเขาครับขอดูกับน้องเขาเขากำลังเสี่ยงเซียมซีนะครับอ่าตามพ่อไหวไปครับตามพ่อไหวไป อ่าเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูครับว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ
หลังจากกราบไหว้ องค์
อ่า
หลวงปู่เสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็
ช่วงที่มาอยู่มากราบไหว้ที่วัดเนี่ย
พา มาชมบรรยากาศ
พ่อไหวก็กราบไหว้เสร็จก็กลับไปนะครับ
บรรยากาศ นี่เป็น
กราบไหว้เสร็จจะลืมเลขตัวเลขของพ่อไหวนะครับของพ่อไหวมีเก้าสามแปดนะครับเก้าสามแปดซึ่งเป็นตัวเลขมาจากอ่าวัด อ่า
อืม อืม
วัดหนองแก้วนะครับวัดป่าหนองแก้วอ่าพ่อไหวไปได้มานะครับสามตัวแต่พ่อไหวให้ตัดเล่นสองตัวนะครับ
ตามมานะครับ
ตัดเล่นสองตัวเอาตามพ่อไหวไปครับไปดูครับว่าจะได้เลขอะไรกับน้องเขาครับ อ่ะมามาครับมาตามมาตามมาเดี๋ยวน้องเขากำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่ครับ
อันนี้เอาก่อน
ในเลขตัวไหน
ห้า
ไหนดูหน่อย
หนึ่งเก้าโอ้
โอ้ไหน
ได้สามตัวเลย
โอ้ได้สามตัวเลยเลขสามตัวเลยครับ
<laughs>
อ่าห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้าโอ้สวยครับเลขสวยตัวนี้เลขสวยอ่ะ
เนาะ สาธุสาธุ
สาธุสาธุอ่ะ เอา
ทะเบียนรถหนูเลย
ทะเบียนรถเลยพอดีเลยทะเบียนรถ
ทะเบียนรถที่นั่งมา
อันนี้เป็นไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ กล้วยที่ สาธุเด้อผู้ขายซื้อลอตเตอรี่ไป หลายใบเยอะขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งจากใบเด้อเด้อ ขอบุญบารมีที่ผู้ขาสร้างขึ้นตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงขณะปัจจุบันนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายทั้งมวลจงบันดลบันดาลผู้ขานี้พ้นจากทุกโศกโรคภัยให้สมุติดูสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติโดยเถินให้ผู้ขาถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อผู้เด้อ สาธุสาธุสาธุ อันนี้กล้วยที่เขาเอามาถวายนะครับ กล้วยที่นำมาถวาย พระบาท องค์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อนี่องค์ใหญ่ สถานที่ใหญ่ด้วย ก่อนที่จะกลับบ้านนะผ่านมานะครับก่อนที่จะไปผ่านไปพ่อไหวก็อธิษฐานว่าจะเข้ามากราบไหว้ แต่ เห็นตรงนี้ก็ได้เข้ามาตรงนี้นะครับ ไป เดินดูบรรยากาศครับ นี่ครับ เป็น องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่มองเห็นนะครับ อ่า ก็เป็นวัดที่วัดที่ใหญ่ครับ ขนาดแต่ว่าวัด บางอำเภอนี้ยังไม่ไม่ใหญ่เท่าเลยครับนะ ตรงนี้เป็น ว่าใหญ่ครับ จะเดินเดินดูรอบๆนะครับ รอบอุโบสถ เพราะว่า พ่อไหวก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ บ้านแดงนี่เคยผ่านมาหลายรอบอยู่แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาในวัดครับไม่ได้เข้ามาในวัด ก็วันนี้ได้มีโอกาสก็ได้เข้ามากราบไหว้ กราบไหว้เคารพบูชา อันนี้คงจะเป็นองค์พระศิวลีนะครับ โอ้ พระศิวลี แล้วก็ ต่างๆนะครับ คงจะถ่ายทางไกลนะครับเข้าไปใกล้ๆไม่มองไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย พระยา บาลภิกษุอาพาธ พยาบาลภิกษุอาพาธอ๋อ นี่ครับ ตรงที่ ที่วัดวัดบ้านแดงนะครับวัดบ้านแดง พอไหวได้ก็มาแล้วก็เลย ทำคลิปลงให้นะครับทำคลิปลงให้ก็ผู้โชคดีก็ เสี่ยงเซียมซี ได้ไปห้าหนึ่งเก้านะครับ ห้าหนึ่งเก้า ก็จะมีตัวเลขลงไปด้วยนะครับ ขอให้มีโชคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับพ่อไหวจะเดินทางกลับแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับครับสวัสดีครับ